วันนี้เราจะมาดูพืชกันนะครับ อันนี้เป็นต้นเฟิร์น ใหญ่มากยาวมากเลยครับ ตอนนี้กำลังตัดกิ่งต้นเฟิร์นแล้วก็ตกแต่งให้ต้นเฟิร์นมันสวยกว่านี้นะครับ
ประกอบยังไงคุณ
ส่วนอันนี้ก็เอาดิน มาใส่กับต้นเฟิร์น
ทำให้มันที่ผิดนาน
โอ้หนักมากเลยครับ นี่ครับ ส่วนต้นมะม่วงก็ ใหญ่หลายลูกแต่ลูกนี้เล็กมากครับ
ร้อนหมดแล้วอ่ะ มันร้อนหมดแล้วอ่ะ ไม่เคยทำ
เราไปกลับมาดูต้นเฟิร์นใหม่ เราจะลองซูมเข้าไปดู มันซูมไม่ได้ มันต้องเอาโทรศัพท์เข้าไปเลยครับ นี่ครับ
ต้องทำลายตะกร้าอย่างเดียว
แล้วเรามาดูกันนะครับ
ทำลายตะกร้า
ไม่ทาตะกร้าไม่ได้ เพราะว่าต้นเฟิร์นนี้เขาจะได้รับความเดือดร้อนแล้วก็เอาไปย้ายที่อื่นไม่ได้
นี่ก็ต้นเฟิร์นใหญ่เหมือนกันนะครับ
ไปเหยียบทำลาย เพราะมัน
ตรงนั้นด้วยครับตรงนั้นด้วยครับ
แทงทะลุลงไปแล้วเห็นไหม
แล้วก็ตรงนั้น เลี้ยงมาหลายวันมากเลยครับ แล้วตรงนี้ใบไม้จะชอบตกเยอะมากครับ เก็บเท่าไหร่มันก็ชอบตกลงมาเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นต้นเฟิร์นแบบนุ่มๆ อันนี้ยังเล็กอยู่นะครับ นี่ครับ ต้นกล้วยไม้ คำถามก็คือ กล้วยอะไรกินไม่ได้ครับ ก็คือกล้วยไม้นะครับ นี่ครับ มันอยู่เก่าเลยนะครับ แถวนี้ตะขาบเยอะไปกันครับ เราจะพาทุกคนไปดูต้นใบเตย ที่อยู่ลึกๆในนี้นะครับ นี่ครับต้นใบเตย ส่วนต้นนี้ก็ ต้น พริก ครับไม่ใช่พริกสิครับกะเพราครับ โอเคครับ จะไปกันต่อครับ ไปกัน ต่อไปจะเป็นสัตว์แทนครับเอาเป็นสัตว์ เราจะหาสัตว์จากไหนดีครับ อันแรกเอาง่ายๆกันนะครับ นั่นตัวอะไรที่เกาะตรงนั้น ไม่ใช่แมงวัน แน่เลยครับ ผมว่า บินหนีไปแล้วครับ น่าจะเป็นแมงวัน ถ้าแค่สีมันไม่เหมือนตัวอื่นครับ เราจะไปดูตัวต่อไปครับ เมื่อกี้มันเป็นแมลงเชื้อแน่เลยครับ ต่อไปปลาซ่อนอยู่ตรงไหน เราจะมาหาปลาแบบง่ายๆ นี่นะครับ ให้อาหารปลา นี่ครับ
ลองโทรศัพท์เรื่องงานไม่เสร็จ
มันเห็นปลายากนิดนึงนะครับ แต่ว่าหลายคนน่าจะเห็นอยู่ นี่ครับส้มๆนี่ครับ นี่แหละครับปลา ต่อไปเป็นเราจะมาหาสุนัขกัน ผมเจอแล้วครับ นี่เลยในบ้านผมเลย <coughs> ทีดี ไปก่อนนะ <laughs> รูปจะดีนะครับ ถ้าเราก็ลองไปดูต้นเฟิร์น